ถ้าตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเบื่องานมากๆเรามาขอความรู้จากจิตแพทย์กันดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะค่ะค่ะหมอเจ๋ค่ะหมอสุภราชาวปรีชาค่ะ background เนี่ยเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นแต่ว่าหมอก็ดูแลผู้ใหญ่ด้วยก็เรียนเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องการทำจิตบำบัดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะสามารถรักษาได้ทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่
ะ ค่ะ ค่ะ อื ม และกระ
ครับ
ค่ะ
เทยด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะวัน
คุณหมอครับอาการหมดไฟในการทำงานเนี่ยเบื่องานอยู่หน้างานแล้วแบบไม่มีกระจิตกระใจจะทำเนี่ยแค่ไหนเรียกว่าเป็นภาวะแบบปกติแค่ไหนเรียกว่าป่วย
ค่ะ ค่ะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าทุกเรื่องนะคะรวมถึงเรื่องเบื่องานเนี่ยมันเป็นภาวะอารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวแบบนี้ได้บางวันเราก็อาจจะเบื่อบางวันเราก็อาจจะไม่เบื่ออันนี้ถือว่าปกติไม่เป็นไรแต่ว่าที่เราเรียกว่าสภาวะที่เป็น Burnout Syndrome หรือเบื่องานอันนี้มันเป็นสภาวะเฉพาะอันหนึ่งซึ่งมันเป็นปัญหาจริงๆองค์การอนามัยโลกก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาแต่ยังไม่ได้จัดกลุ่มว่ามันเป็นโรคทางจิตเวช
ครับ ครับ
อ
นะคะถ้าเป็นโรคทางจิตื
ครับ
ม
เวชต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเลยที่เป็นโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลถ้าหมอเทียบง่ายๆเหมือนกับ Burnout Syndrome นี่มันจะเหมือนสภาวะแบบหมดไฟในการทำงานมันจะเป็นสภาวะมันยังไม่ใช่โรคแต่มันเป็นปัญหาถ้าได้รับการดูแลแก้ไขถูกต้องมันก็จะหายไปแต่
อ่า
ครับ
ว่าถ้าไม่ได้รับการแก้ไขบางทีมันก็อาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์กลายเป็นแบบมีโรคซึมเศร้าวิตกกังวลอะไรอย่างนี้ตามมาเป็นโรคได้เลย
อ๋อ เป็นผลต่อเนื่อง
อืม
ใช่
เราเนี่ยอาจจะเครียดกับการทำงานเพื่อนร่วมงานหรือแรงกดดันในที่ทำงานด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมคะอาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะเวลาเราพูดว่าภาวะ burnout หรือว่าหมดไฟในการทำงานเนี่ยลักษณะสำคัญของมันคือมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องงานชัดเจนหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในที่ทำงานเนื้องานหรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นเรื่องงานไม่ใช่เรื่องครอบครัวไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นแบบเรื่องคู่รักความสัมพันธ์อะไรอย่างอื่นเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเขาต้องรู้ว่าปัญหาก็คือเขาไม่อยากไปทำงานตื่นมาแล้วไม่อยากไปหรือแบบถ้าสมมติทำงานที่บ้านเลยไม่อยากทำเห็นอันนี้ไม่อยากแตะไม่อยากไปยุ่งกับมันและอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าเนื้อหลักที่ทำให้เป็นปัญหาคือเรื่องงาน
คุณหมอครับและอย่างคนที่แบบว่าทุกวันนี้ยังมีภาระอยู่แต่ว่าต้องทำงานแต่พอทำงานปุ๊บมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะทำงานเลยเนี่ย
ค่ะค่ะ
อืม
ฉันรู้สึกแย่กับงาน
ค่ะ
รู้สึกแบบชีวิตไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราจะมีวิธีการรักษาหรือว่าดูแลตัวเองอย่างไรในขั้นเบื้องต้นครับ
ค่ะไม่ว่ามันจะเป็น burnout หรือมันไม่เป็น burnout syndrome แต่มันเป็นภาวะบางครั้งคราวหมอคิดว่าอันแรกก็คือการที่เราต้อง 1. รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองก่อนเพราะบางคนเนี่ยจะไม่รู้เลยนะว่าตัวเองเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วจนกระทั่งมันรู้สึกสุดๆแล้วไปไม่ไหวแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มรู้ตัวแต่แรกรู้ตัวเร็วเราจะรู้ได้ยังไงบางคนอาจจะรับรู้ผ่านทางอารมณ์เช่นรู้สึก มันไม่สนุกมันเหนื่อยๆมันเบื่อเบื่อบางคนอาจจะรู้สึกผ่านทางร่างกายเอ้ยทำไมมันเกร็งตึงปวดคอหรือบางทีมันการกินการนอนมันรวนไป
อ๋อ
ครับ
หรือบางคนอาจจะรู้ผ่านทางความคิดเช่นทำไมมันคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มันสลัดไม่หลุดมันสลัดไม่หลุด
อืม
หรือบางคนเป็นเรื่องพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเลยเช่นแบบว่าเราไม่รู้อะไรเลยเราแค่ไม่อยากลุกออกไปทำงานแล้วเราไม่อยากจะตื่นไม่อยากจะไปเวลาพูดถึงเรื่องงานรู้สึกแบบจะอ้วกไม่ไหวละเงี้ยแต่นี้คือเรื่องของการรับรู้ของแต่ละคนที่อาจจะต่างกันบางทีการที่เราบอกว่าเราไม่อยากไปทำงานแต่ว่ารู้สึกยังไงมันอาจจะไม่สามารถบอกเป็นอารมณ์ได้แต่บอกเป็นความคิดบอกเป็นลักษณะพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปได้เพราะฉะนั้นหนึ่งต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตรงนี้คืออาการของเรานะที่เป็นเหมือนกับสัญญาณของเราเป็นปัญหาละเป็นภาวะและเพราะมันผิดปกติไปจากเดิม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
และมัน relate กับเรื่องงานทีนี้
ค่ะ
อืม
เวลาเรารู้ตัวแล้วเราจะทำยังไง
ครับ
รู้ตัวแล้วจะทำยังไงเราก็จะต้องดูว่าความเบื่อตรงนั้นเนี่ยส่งผลกระทบอะไรกับเรามากที่สุด
อา
ถ้าส่งผลกระทบเกี่ยวกับร่างกายเราก็ควรจะจัดการร่างกายแก้ปัญหาให้ตรงจุดก่อน
ครับ
ค่ะเพราะนั้นก็อาจจะมีวิธีการเช่นการผ่อนคลายร่างกายการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือที่มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าเรื่องของการหายใจทำให้เรารีแลกซ์หรือถ้ามันเป็นเรื่องของความคิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดเรื่องนี้เยอะไปแล้วมันหมกมุ่นมันวนเวียนเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเช่นคิดในแง่มุมอื่นหรือว่าคิดในเรื่องอื่นไปเลยหรือแทนที่มันจะคิดวกวนเราอาจจะมีเพื่อนที่จะช่วยคิดหรือคิดแบบแก้ปัญหาไปอันนั้นก็คือจะช่วยให้ไอ้สิ่งที่มันเป็นอาการของเราเนี่ยถูกแก้ให้ตรงจุดก่อน
อืม
ทีนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็อาจจะต้องมาดูสาเหตุว่าโอเคแล้วจริงๆที่เราเบื่อในแต่ละลักษณะที่ทำให้เราเบื่อเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรบ้างเช่นเราอยู่กับงานนั้นเยอะเกินไป
ครับ
เราอยู่กับงานซึ่งเราไม่มีอำนาจในการควบคุมเลยคือสั่งให้เราทำแต่ไม่ให้อำนาจเราเราควบคุมไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
อืม
หรือไม่ได้รับความเข้าใจไม่ได้รับความช่วยเหลือไม่ได้รับ support หรือมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องร่วมงานอะไรแบบนี้พอถ้าเราเข้าใจ
อืม
โอเค ซึ่งถ้าเราเข้าใจไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขอโทษครับคุณหมอ
ค่ะ
หมออาจจะน้ำลายแตกฟองป่ะไม่รู้พูดจะ
อ๋อไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเหม็นสาบหนูเองค่ะ <chuckles>
โอ เค ถ้าเราเริ่มวิเคราะห์ว่ารากของปัญหาจริงๆอยู่ตรงไหนเราก็ค่อยไปแก้ระดับลึกระดับตรงรากได้สรุปสั้นๆคือเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีปัญหา
ครับ
แล้วมันมีอาการอะไรแล้วเราก็แก้อาการนั้นเบื้องต้นเฉพาะด้านก่อนเรื่องร่างกายเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดเราจัดการเฉพาะด้านลองกลับไปดูที่รากของปัญหาแล้วงานนี้มันตกลงมันแก้ได้ไหมมันจะแก้ยังไงได้บ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา เนี่ยแหละพอแพมฟังแล้วนะคะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกอะไรฉันเป็นอย่างไรทำไมฉันรู้สึกเบื่อกับงานนี้อาจจะเป็นโรคที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนรู้สึกแบบว่าเบื่อแต่ฉันก็ยังต้องทำงานนั้นต่อไปนะคะหลายคนเนี่ยควรคิดนิดนึงว่าอะเราป่วยหรือเปล่าหรือเราแค่เบื่อใส่กันดู
อืม อ่ะสมมติว่าแฟนคลับ
อา
Start Your Way
ค่ะ
ค่ะ
วิเคราะห์แล้วว่าที่ฉันไม่ชอบงานและรู้สึกว่ามีภาวะซึมเศร้าในระหว่างการทำงานเพราะว่างานเนี้ยมัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นงานที่แบบเราทำซ้ำๆมาหลายปีแล้ว
อืม
ไม่เหลือความท้าทายใดๆแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็ยังต้องทำงานเพราะว่าก็ยังมีภาระอยู่
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยคุณหมอจะให้คำแนะนำกับคนเหล่านี้ยังไงครับ
อา
ค่ะแปลว่าเราต้องเผชิญเรื่องนี้อยู่แต่ว่าเราจะอยู่กับมันยังไงพูดง่ายๆใช่ไหมคะมันจะมีทริคหรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายอย่างเช่นตั้งเป้าหมายในแต่ละวันให้ชัดเจนวันนี้เราทำแค่ไหนเราโฟกัสปัจจุบันว่าวันนี้เราจะทำแค่นี้หรือว่าเราแบ่งงานเป็นช่วงสั้นๆ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
การที่เราแช่อยู่กับมันนานๆเกินไปมันก็เหมือนกับไข่เค็มอ่ะยิ่งแช่ในเกลือมันยิ่งเค็มเพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเราอาจจะต้องแบ่งงานเป็นช่วงสั้นๆแล้วก็ลุกออกไปเบรกแล้วก็กำหนดเป้าหมายที่เรารู้สึกว่าเราสามารถบรรลุได้ภายในขอบเขตที่มันเป็นไปได้จริงเช่นวันนี้มันทำได้แค่นี้แหละแบ่งงานแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปธรรมว่าวันนี้ได้แค่นี้เอาแค่นี้อันนี้ถึงเป้าพอเสร็จแล้วเราก็ให้รางวัลตัวเอง
ครับ อืม
หรือบางทีถ้าเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันเหนื่อยมันไม่ไหวจริงๆเราลุกเบรกเราจะอาจจะไปเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราไปเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำต่อนะคล้ายๆกับเป็นการให้รางวัลตัวเองบ้างกำหนดเงื่อนไขในการที่ทำให้เราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าพอเรากำลังจะไม่ไหวแล้วนะเราจะไม่ทำเราก็นึกถึงว่าเป้าของเราทำอะไรอยู่เช่นเราอาจจะมีรูปแฟนที่เรารักเราอาจจะมีรูปแบบบ้านเราหรือว่ามีรูปเราหาเงินเลี้ยงแมวนะอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเรานึกถึงสิ่งที่เรารักเพื่อที่เป็นแรงจูงใจให้เราพยายามทำสิ่งนั้นไปให้ได้
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดในกรณีที่ทำและ
ค่ะ
ทนจนถึงสุดๆแล้วแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นการเปลี่ยนงานนี่ถือว่าเป็นคำตอบหรือว่าเป็นตัวช่วยได้ไหมครับ
ค่ะ หมอว่าอันนั้นก็เป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งอาจจะใช่ก็ได้นะคะแต่ว่าการที่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนงานเนี่ยหมอคิดว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนใจในเรื่องที่สำคัญสำคัญเนี่ยเราต้อง make sure หรือแน่ใจว่าเราตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ที่ค่อนข้างมั่นคงถ้าช่วงนั้นเราหวั่นไหวเราไม่นิ่งมากเราหรือเราทะเลาะกับเจ้านายเราบอกเราไม่ไหวแล้วเราออกเลยอะไรเงี้ยบางทีเราอาจมาเสียใจทีหลังได้เพราะจริงๆในที่ทำงานนั้นมีอะไรดีๆอยู่เยอะเพราะฉะนั้นหมอว่าถ้าเราจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆควรจะต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบคิดหลายๆแง่มุมลองแก้ปัญหาอื่นๆดูก่อนแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้แล้วเรามีทางเลือกแล้วเราคิดว่าถ้าไปทางนี้อาจจะดีกว่าโอเคแล้วเรามีทางเลือกเราอันนี้หมอเห็นด้วยว่าไปอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
อืม
แต่บางคนก็บอกว่าอ๋ออีกที่หนึ่งให้เงินเดือนเพิ่มขึ้น50%เขาก็เลยไม่คิดเลยไปเลย
ก็อย่าคิดเลยค่ะคุณแพนก็
โอเค
<laughs>
ไปนะคะ
ค่ะ
อ่ะแค่ไหนถึงควรจะมาพบจิตแพทย์
ค่ะคำถามนี้ดีนะคะน่าสนใจเพราะว่าบางคนจะคิดว่าการมาพบจิตแพทย์แปลว่าต้องเป็นโรคแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่หลายครั้งมากที่คนเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตหรืออารมณ์แต่ว่ามาเจอหมอแล้วประเมินแล้วไม่ได้ถึงขั้นเป็นโรคแต่มันเป็นภาวะที่เราเครียดหรือว่า
ค่ะ
ครับ
เป็นภาวะที่เรารู้สึกไม่สบายก็เหมือนเราไม่สบายแล้วเราไปหาหมอ
ครับ
ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจุดนี้ว่าเราน่าจะต้องไปหาหมอแล้วมันจะเป็นเหมือนกับเซนส์ที่เวลาเราไม่สบายแล้วไปหาหมอคุณวิทย์คุณแพมเคยแบบเจ็บคอแล้วแบบเอ๊ยยังไม่ไปหาหมอไหม
อ่าเคยครับ
แล้วบางคนเนี่ยบางทีเป็นแผลนิดเดียวไปหาหมอแล้วแปลว่าไอ้
อา
อืม
ความรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือจาก professional หรือว่าคุณหมอเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีจุดที่ชัดเจนหรอกว่าเมื่อไหร่ต้องไปหาหมอถ้าเจ้าตัวรู้สึกว่าเขาเป็นทุกข์แล้วเขาต้องการความเห็นต้องการความช่วยเหลือที่มันเฉพาะเจาะจงเขาอยากมาเข้ามาได้เลยไม่เป็นไรแล้วเราปกติไหมเราถึงขั้นไหนเนี่ยหมอว่าเราดูได้โดยการเทียบจากตัวเราเองเป็น
ครับ อืม
baseline ก็ได้ว่าการที่กิจวัตรเราต่างไปจากเดิมความรู้สึกอารมณ์ของเรามันเริ่มเราไม่เหมือนเดิมแล้วอะความสามารถในการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันการเข้าสังคมเราเฮ้ยมัน
ครับ
drop ไปกว่าเดิมมันสะท้อนว่ามันน่าจะเป็นปัญหานะบางทีเรารู้สึกว่าเราอาจจะทนไหวแต่เพื่อนร่วมงานหรือครอบครัวเรา
อ่า
feedback เอ้ยเป็นอะไรหมู่นี้ทำไมเงียบจังคุณฉุนเฉียวนะหรือว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่บอกเราว่าบางทีเราอาจจะต้องการความช่วยเหลือ
แสดงว่าถ้าเกิดเรารู้สึกเบื่องานจนกระทั่งเริ่มกระทบกับชีวิตด้านอื่นๆจนเป็น
อ่า
อ่า
ปัญหาเนี่ยอันนี้ควรต้องได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์แล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืมครับคุณหมอให้กำลังใจคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองแบบเบื่องานหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ผจญกับสภาวะนี้คือสภาวะเนี้ยใครไม่เป็นไม่รู้นะมันหนักนะอ่ะ
จริง อัน
ค่ะค่ะ
นี้หนักจริง
ช่วยให้กำลังใจเขาหน่อยครับ
ค่ะทุกคนน่ะเราก็รู้ว่าการพูดดีๆหรือการให้กำลังใจจากผู้คนรอบข้างมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกมีคนเห็นใจเข้าใจนะแต่สุดท้ายเนี่ยจริงๆกำลังใจที่มาจากตัวเองเนี่ยก็สำคัญที่สุดและหมออยากชวนให้ทุกคนเนี่ยมองย้อนกลับไปที่ชีวิตของตัวเองว่าจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิตประสบการณ์เราหรอกกว่าเราจะโตมาจนกระทั่งเราทำงานเราผ่านความเบื่อมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนละ
ๆอืม
เรื่องยากกว่านี้หรืออาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้ยากเท่านี้แต่มันคล้ายๆกันเนี้ยที่แต่มาเราก็ผ่านมาได้แล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็แค่เป็นอีกเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปทุกอย่างมันต้องมีทางไปของมันแน่นอนถ้าวันนี้เหนื่อยนักก็พักก่อนแล้วก็ถ้ามันยังคิดอะไรไม่ออกก็ยังไม่ต้องคิดทำเท่าที่เราทำได้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันแล้วก็ให้มั่นใจแล้วก็ลองมองย้อนนะคะถ้าชีวิตเราเฟลเราล้มเหลวหรือว่าเราคิดว่าเราไม่ไหวหรอกเราทำอะไรไม่ดีเราไม่มาถึงจุดนี้อย่างที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ได้หรอก
ครับ
อืม
บางทีในช่วงที่เราหดหู่เรารู้สึกแย่มากๆเราก็มักจะมองเห็นแต่จุดที่มันเป็นจุดมืดจุดดำหรือรอยด่างแต่ว่าเราลืมมองภาพรวมภาพที่สวยงามว่าการที่เรามาถึงวันนี้จนทุกวันนี้ได้เนี่ยมันก็มีอะไรดีงามซ่อนอยู่เยอะแยะเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะถอยเข้าถอยออกมองเห็นภาพรวมของชีวิตตัวเองสามารถให้กำลังใจตัวเองได้เนี่ยหมอว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดแล้วก็หมอว่าหมอเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นกำลังใจให้ตัวเองได้และหมอเชื่อมั่นในทุกๆคนที่กำลังมีปัญหาหรือกำลังเจอจุดนี้อยู่ว่าถ้าเจอแล้วต้องผ่านไปได้แน่นอนนะคะ
ครับ ใช่ นี่แหละครับก็คือคำตอบจากจิตแพทย์คุณหมอ
หมอเจ๋ค่ะ
เจ
<laughs> หมอเจ๋สุภร
<laughs> ก็
นะคะนะคะ
าค่ะ
<laughs>
ก็เอาง่ายๆว่าถ้าคุณเนี่ยจำไม่ได้นะคะก็เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ว่าเนี่ยคุณหมอเจ๋นะคะแล้วก็อยากรู้ความเป็นมายังไงไป
ค่ะ
search Google นะคะเพราะน่าจะมีคนไข้ช่วยอธิบายหรือเขียนด่าไว้เยอะพอสมควรถูกไหมคะ
<laughs> อ๋อได้ค่ะค่ะค่ะ
ผมพาเมียมาเจอหมอสองครั้งแล้วผมยังจำชื่อหมอไม่ได้ <laughs>
ฮะ แม่โธน่า
ค่ะ
โอเค
เกลียดมากเลยอ่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ค่ะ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 
ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณหมอขา
ครับคุณหมอครับแล้วสภาวะ
ค่ะ
ค่ะ
เบื่อแฟนนี่รักษาได้ไหมครับเอ้ยผมล้อเล่นนั่นนี่
อืม
น่าจะยากนะคะ
<laughs> โอเค
<laughs> ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ